นิทานธรรมะ เรื่อง สัตว์สามสหาย มีเรื่องเล่าว่าในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสัตว์สามตัวคือ นกกระทา วานร และช้าง ต่างเป็นสหายที่รักกันมาก สัตว์ทั้งสามล้วนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเสมอ โดยอาศัยต้นไทรใหญ่ในป่าหิมพานต์ ต่อมาทั้งสามสหายก็พากันคิดว่าพวกเราควรเคารพยำเกรงในกันและกันตามอายุ แต่สัตว์ทั้งสามต่างไม่แน่ใจว่าใครมีอายุมากน้อยกว่ากัน จึงถามกันและกันในวันหนึ่ง ช้างตอบว่า ตนจำไม่ได้ว่าอายุเท่าใด จำได้แต่เพียงว่าเมื่อยังเล็กอยู่ ต้นไทรนี้สูงเพียงลอดใต้ท้องเราได้เท่านั้น แล้ววานรจึงว่า เมื่อเรายังเล็กนั้นเคยมาชะเง้อกัดกินยอดของต้นไทรนี้เป็นประจำ ส่วนนกกระทานั้นตอบว่า ครั้งก่อนโน้นมีต้นไทรใหญ่อยู่ในป่าต้นหนึ่ง เราบินไปกินลูกไทรของมัน แล้วบินกลับมายังป่าแห่งนี้ได้ถ่ายทิ้งไว้ ต้นไทรนี้เกิดขึ้นเพราะเรา ช้างและวานรได้ฟังแล้วก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าอย่างนั้นท่านก็มีอายุมากที่สุดสมควรเป็นพี่ เราทั้งสองจะเคารพและเชื่อฟังในถ้อยคำของท่าน นกกระทาได้ยินแล้วก็กล่าวให้พรสัตว์ทั้งสอง พร้อมกับสอนให้วานรและช้างหมั่นรักษาศีลและสร้างคุณงามความดีต่างๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าสำคัญว่าเราเล็กน้อยหรือใหญ่โตแค่ไหน แต่ควรสำเนียกในคุณงามความดีที่เราสร้างว่าเล็กน้อยหรือมากมายเพียงใด